สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าชีวิตดีๆจากกุศลที่คุณสร้างในชาตินี้นะคะ มาดูกันเนาะว่าการทำสิ่งดีๆหรือส่งต่อเรื่องราวดีๆในแต่ละวันของคุณเนี่ยมัน impact ต่อชีวิตคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ชีวิตที่ว่าดีๆเนี่ยมันจะมีหน้าตายังไงนะคะเดี๋ยวมาฟังกันเนาะ ซึ่งเรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดก็3กองไพ่เลยนะคะหรือคุณจะเลือกจาก คำพูดหน้าไพ่เหล่านี้ก็ได้นะคะ ลอง ตั้งสมาธิเนาะแล้วก็ เลือกกองไพ่ที่รู้สึก attract หรือดึงดูดมากที่สุดได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะพลังงานของคุณเด่นชัดในเรื่องของ การเงินนะคะการงานการสร้างความมั่นคงนะคะในชีวิตนะโดยเฉพาะ การสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินบางท่านบางคนอาจจะมีความรู้สึกนะคะ insecure เกี่ยวกับการ เงินนั่นเองเนาะในปัจจุบันรู้สึกมีความกังวลหรือมีความแบบคิดไม่ตกในเรื่องของการเงินว่าจะจัดการยังไงนะคะให้การเงินมันโฟลว์ขึ้นให้การเงินมันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างสตั๊กในความคิดนะคะแล้วก็อาจจะขาดในเรื่องการสมดุลพลังงานนะช่วงนี้ลองหาเวลานะคะที่จะ enjoy หรืออยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะดินนะคะน้ำลมหรือไฟนะคะทั้ง4ธาตุนี้ค่ะพยายามที่จะ connect ให้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเขาจะช่วยสมดุลในพลังงานของคุณแล้วก็คุณจะค้นพบ คำตอบหรือเส้นทางที่จะทำให้คุณปลดล็อก เรื่องที่คุณสตั๊กในตอนนี้ได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะคะโดยเฉพาะของ financial การเงินนั่นเองเนาะ แล้วก็ยิ่งคุณนะคะรู้สึกขอบคุณรู้สึกว่าในชีวิตณปัจจุบันของตัวเองตอนนี้มัน ก็โอเคแล้วมันก็ดีอะค่ะนะคะซึ่งภาพรวมนะคะที่รู้สึกได้เหมือนชีวิตเราตอนนี้ก็โอเคอาจจะอยากที่จะแบบอัพเลเวลให้มันดีขึ้นให้มันดูแบบว่า มันดูมีอะไรมากขึ้นเท่านั้นเองเพราะว่าชีวิตในช่วงนี้จะไม่ได้แบบ มีความน่าวิตกกังวลอะไรเพียงแค่คุณมีความกังวลในอนาคตว่าการเงินนะคะมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะอยากทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีความมั่นคงมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ โอเค แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเรามีงานอดิเรกอะไรนะคะ ก็ลองเอามาทำดูนะคะ ในตอนเป็นเด็กอาจจะชอบแบบทำอะไรที่เกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะคะ การออกแบบนะคะ การวาดภาพ การเขียนหรืออะไรก็ตามที่ express ความเป็นตัวเราออกมาเยอะๆค่ะ ให้เราใช้เวลากับตรงนั้นเยอะๆ เพราะว่าตรงนี้ก็ช่วยเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคเนาะ อันนี้พลังงาน โดยรวมเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวมาดู หน้าไพ่กันต่อเนาะว่า เขาอยากบอกอะไรคุณอีกนะคะ โอเคนะคะ เราเนี่ยเป็นคนที่มี potential เนาะ มีศักยภาพนะคะ ที่หลากหลาย หรือเป็นคนที่ค่อนข้างเรียนรู้อะไรได้ค่อนข้างเร็ว เป็นคนที่เก็บทุกดีเทลนะคะ เป็นคนที่ช่างสังเกต ตั้งคำถามนะคะ ชอบที่จะเรียนรู้ ศึกษาอะไรเนี่ย มักที่อยากที่จะแบบไปให้มันแบบเชี่ยวชาญหรือ expert ในด้านนั้นไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาตัวเอง ชอบที่จะสัมผัสเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่แบบต้องมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตอยู่ตลอดนะคะ ไม่ชอบให้ใช้ชีวิตแบบจำเจหรือมีความแบบเป็นเดิมๆซ้ำๆในแต่ละวันนะคะ คุณจะชอบอะไรที่แบบว่ามันมีความแปลกใหม่หรือแบบสร้างความตื่นเต้นให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ คือหลายท่านหลายคนเนี่ยปรารถนาที่อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ คือแบบอาจจะทำงานน้อยลงแล้วก็เน้นในเรื่องของการได้รับผลตอบแทนมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องศึกษาในเรื่องของการสร้างรายได้จาก passive income นั่นเองนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้จะช่วยแล้วก็ support คุณในเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นได้ด้วยนะคะ เน้นในเรื่องของการทำ passive income จากไอเดียของตัวเองจะดีมากๆนะคะ คุณมีไอเดียอะไรหรือคุณอยากที่จะ create อะไรสิ่งนี้เนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าหรือว่านำพาการเงินของคุณให้ดีขึ้นแบบโดยคุณแบบไม่รู้ตัวก็มีนะคะ แบบงงๆเฮ้ย มันสร้างได้จริงๆเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยให้คุณลองดูนะคะ แล้วก็เชื่อเซนส์นะคะ เชื่อ intuition ของตัวเองเยอะๆ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ เชื่อมกับ intuition ของตัวเองได้ดีนะคะ เวลาที่เราอยู่คนเดียวหรือเวลาที่จิตของเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันจริงๆนะคะ สังเกตตัวเองเวลาที่เราไม่ได้โฟกัสอดีตหรืออนาคต คือแบบ อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือโฟกัสว่าแบบเอ้ยตรงนี้ทำอะไร ตอนนี้เรากำลังที่จะโฟกัสอะไรอยู่อะค่ะ ช่วงนี้นะคะ intuition คุณจะ เชื่อมกับคุณได้ดีมากๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานของคุณเบื้องต้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้คุณเนี่ยดื่มด่ำแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะในช่วงสภาวะปัจจุบันให้มากๆนะคะอยากทำอะไรทำนะคะ พยายามสร้างอิสระให้กับตัวเองค่ะไม่ต้องรอให้ถึงอนาคตคือแบบปัจจุบันคุณก็สามารถที่จะมีอิสระได้นะคะคุณสามารถทำได้ทันทีอนาคตก็คือช่วงเวลาณปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันก็คืออนาคต ในมิติพลังงานไม่มีคำว่าอดีตและอนาคตมีแต่คำว่า now มีแต่คำว่าปัจจุบันนะคะซึ่งจิตของเราจะทรงพลังเมื่อเราอยู่ในสภาวะปัจจุบัน 100% นะคะปราศจากความคิดอารมณ์เป็นกลางแล้วก็พร้อมเปิดรับอยู่เสมอนะคะมันสร้างสภาวะแบบนี้ให้ตัวเองเยอะๆเนาะ โอเคมาดูกันต่อว่า กุศลเนาะกุศลในชาตินี้ที่คุณสร้างเนี่ยจะส่งผลอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ โอเค เนาะ หลายท่านหลายคนอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะต้องการมีอิสรภาพทางการเงินมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะคะซึ่ง ไพ่ก็ขึ้นมา confirm เนาะว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นนะคะการใช้ชีวิตแบบ ช้าลงนะคะ enjoy ดื่มด่ำมากขึ้นหลายคนอยากแบบว่า มีความสำเร็จนะได้รับการตอบรับที่ดีในเรื่องของการทำธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะซึ่งคุณมีแนวโน้มที่จะทำได้จริงๆแล้วก็คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยก็ยังได้เลยอันนั้นคือพลังงานของคนที่เลือกกองที่1นะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคุณจะได้ช่วยคนเยอะมากนะคุณไม่ใช่แค่ ส่งมอบความสุขให้กับตัวเองคุณสามารถที่จะส่งมอบความสุขให้กับคนอื่นได้อีกด้วยนะคะคือเหมือนกับกุศลในชาตินี้ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเนี่ย ส่งต่อองค์ความรู้หรือคุณมีอะไรที่คุณเชี่ยวชาญหรือคุณแบบสนใจแล้วคุณแชร์คุณเผยแพร่นะคะแล้วคุณแบบแบ่งปันออกไปให้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งนั้นล่ะค่ะมันคือกุศลอย่างหนึ่งนะที่คุณจะได้รับตอบกลับมาเป็นหลายเท่าเลยนะคะยิ่งคุณแบบให้โดยไม่คาดหวังหรือแบบไม่มีเงื่อนไขกับสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณยิ่งจะได้นะคะ แล้วมีอะไรอีกไหมนะคะ โอเค สิ่งที่พลังงานกำลังจะบอกคือหากพลังงานของเราตอนนี้รู้สึกว่ามัน stuck หรือรู้สึกว่า มันวนลูปเนาะอันนั้นคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงนะคะเราอาจจะต้องสร้างรูทีนใหม่ๆที่มันตอบโจทย์หรือเรารู้สึกแบบว่า fulfill รู้สึกเติมเต็มกับตัวเองมากขึ้นนะคะอะไรที่ เรารู้สึกว่า มันเดรนพลังงานของเราหรือรู้สึกว่าทำให้พลังงานเราลดน้อยลงให้หลีกเลี่ยงที่จะ connect หรือไป โฟกัสกับสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ หากคิดจะทำอะไรเนี่ยให้ทำนะคะ อย่าคิดเยอะ อย่าวิเคราะห์เยอะ ประเมินเยอะนะคะ ให้ทำไปก่อนนะคะ ลงมือทำแล้วคุณจะค่อยๆเห็นเส้นทาง หรือช่องทางที่จะไปต่อของมันเองนะคะ อันนี้คือพลังงานโดยรวมของคุณนะ ว่าชาตินี้คุณจะได้อะไรกลับมาหลังจากที่คุณให้คนอื่นออกไปนะคะ ก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับเพื่อนๆกองที่1นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ หรือภาพนี้นะคะ คำ พูดที่ว่า clear your karma คนกองนี้นะคะกำลังเข้าสู่เส้นทางการเติบโตทางจิตวิญญาณหรือการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณอย่างเต็มตัว คนกองนี้อาจจะมีความชอบหรือมีความสนใจในศาสตร์นี้อยู่แล้วนะคะ หรือใช้หลักการ spirituality ในการที่จะใช้ชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบยกระดับพลังงานตัวเองนะคะ หลายคนอาจจะชอบทำสมาธิหรือค่อนข้างอยู่กับตัวเองเยอะมากนะคะ ตั้งคำถามหรือพยายามปลดล็อกในสิ่งที่ตัวเองค้างคาว่าเราจะ unlock หรือปลดล็อกตัวเองยังไงได้บ้างนะคะ และสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย เกิดการสับสนหรือ เกิดการตื่นรู้ช้าหรือแบบว่า ทำไมเรารู้สึกวนลูปอะไรเงี้ย เป็นเพราะว่าตัวตนในอดีตตัวตนเก่าของเรานะคะล้วนๆเลยนะ สิ่งที่ทำให้เราสตั๊กก็คืออดีตของเราแล้วก็ ตัวความคิดนะคะ คือประสบการณ์ในอดีตนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่แน่ใจในตัวเองนะคะ ไม่มีอะไรอื่นเลยนะ นอกจากประสบการณ์ในอดีตส่งผลให้กับคุณเนี่ย ไปถึงสิ่งที่คุณปรารถนาได้ช้านะคะ ยิ่งคุณเติบโต นะคะ ยิ่งคุณพัฒนาตัวเอง แล้วก็ยิ่งคุณแบบปรับพลังงานตัวเองให้มีการตื่นรู้อยู่เสมอเนี่ย ในมิติทางโลกนะคะ ในเรื่องของทางโลกของคุณเนี่ย มันจะเบาลงนะคะ อะไรที่คุณต้องการคุณจะได้รับนะ อะไรที่แบบว่า ขอไว้หรือแบบว่าต้องการเนี่ย คุณจะดึงดูดเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว ฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณปรับพลังงานที่ข้างในตัวเองเยอะๆนะคะ โดยการทำให้พลังงานเราเบา ทำให้พลังงานเราลื่นไหล แล้วก็ทำพลังงานของเราให้เป็นอิสระให้บ่อยๆนั่นเองนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะ แล้วก็ที่สำคัญอยากให้คุณรู้ว่ายิ่งคุณเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง พลังงานของคุณจะ powerful หรือทรงพลังมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่ามีพลังงานอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะบอกเนาะ พลังงานของเราเนี่ยนะคะดูเป็นคนที่ต้องการใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ชีวิตให้มีคุณค่าและมีความหมายนะคะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ คนในครอบครัวก็ว่าได้เป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวหรือ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เอาจริงๆคุณก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะแต่คุณค่าที่คุณรู้สึก ว่ามันแบบมีความหมายต่อคุณมากๆคือการที่คุณเนี่ย ได้มอบสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักหรือทำอะไรดีๆให้กับคนที่คุณรักนั่นเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจเต็มไปด้วยความฝันเนาะเป้าหมายหรืออาจจะมีอะไรที่เราอยากทำเยอะมากนะคะเป็นคนที่ชอบที่จะมีโกในชีวิตละกันนะคะเป็นคนมี passion มีแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนในชีวิตเนาะ เอาง่ายๆคือเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตอะไม่ชอบให้ชีวิตหยุดนิ่งนั่นคือ คีย์หลักของคุณนะคะ ช่วงนี้เนี่ยลดการคิดฟุ้งซ่านให้น้อยลงโดยการไปทำอะไรที่มัน ถ่ายพลังงานออกไปนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการสร้าง create อะไรก็ได้ที่แบบเกิดจากตัวเราเองยิ่งคุณสร้างนะคะความคิดฟุ้งซ่านมันก็ยิ่งน้อยลงนะคะ เพราะว่าพลังงานเราเอาออกไปนะคะไปสร้างสรรค์ดีกว่าเก็บพลังงานไว้แล้วเมื่อมันไม่ได้ปลดปล่อยออกมามันจะกลายเป็นความคิดแล้วความคิดนั้นมันจะทำให้เราเนี่ย เกิดความแบบฟุ้งซ่านแล้วก็ขาดการโฟกัสที่ดีนะคะ เนาะทีนี้ หลายคนเนาะอาจจะมีอาชีพหรือ เส้นทางที่เรา อยากที่จะทำมันนะคะหลายคนเนี่ยมีพรสวรรค์หรือทักษะที่เกี่ยวกับการเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมี พรสวรรค์ที่โดดเด่นนะพูดง่ายๆนะคะอยากให้คุณเนี่ยเอาออกมาใช้เยอะๆนะคะโดยเฉพาะการถ่ายทอด นะการแสดงออกการสื่อสารอะไรพวกนี้นะคะ ยิ่งคุณมั่นใจยิ่งถ่ายทอดบ่อยๆเนี่ยนะคะ คุณจะรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ ความมั่นใจนี่แหละคือคีย์ของการปลดล็อกการวิตกกังวลของคุณในตอนนี้นะคะยิ่งคุณมั่นใจอะไรก็แบบว่าหยุดคุณไม่อยู่นะอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องลองเอาไปใช้ดูนะคะเนาะทีนี้มาดูว่ากุศลอะไรในชาตินี้ของคุณนะคะที่จะ ช่วยให้คุณเนี่ย มีชีวิตดีๆในเรื่องใดบ้างนะคะมาดูกันเนาะ มาดูกัน โอเค คือเรื่องความสำเร็จเนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างง่ายสำหรับเรานะคะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆเนี่ยเราทำได้นะคะ สิ่งที่ทำให้เราทำไม่ได้ก็คือความคิดของเรานี่เอง ความไม่มั่นใจ ความลังเล ความสงสัยในตัวเองแค่นั้นเลย เพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มันจะสำเร็จได้แบบว่าได้ง่ายและเร็วด้วยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทหรือเป็นคนที่เต็มที่กับทุกเรื่องในชีวิตนะ ออกแนวอาจจะแบบมีความ perfectionist ในทุกเรื่องอะค่ะ คืออยากให้มันออกมาดีที่สุดนะคะ แล้วคุณทำได้ดีจริงๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานหรือเส้นทางอาชีพนะคะ คือหลายท่านหลายคนเนี่ยอาจจะ รู้สึกว่า เอ้ย เราเนี่ยทำได้จริงๆหรอนะคะ เราแบบว่า เอ้ย จะเป็นอย่างที่เราคิดได้จริงๆหรอ หลายท่านหลายคนอาจจะมีความฝันเนาะ อยากที่จะทำอะไรแบบ ที่เกิดจากตัวเราเอง หรือแบบ เราอยากจะ เป็นอะไรแบบที่คนอื่นเป็นบ้างอะค่ะ เอ้ย ทำไมคนนี้ทำได้ เอ้ย ฉันจะทำได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้คุณแบบมั่นใจเยอะๆนะคะ อันนี้พูดอีกแล้วเนาะ ความมั่นใจเนี่ยมาบ่อยมาก แล้วก็ คุณเนี่ยนะคะ อยากให้คุณใช้เวลาในช่วง ชีวิตของคุณเนี่ยให้คุ้มค่านะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ในตอนนี้นะคะ อย่าไปโฟกัสว่า ทุกอย่างเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบที่เราคาดหวังไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เน้นใช้ชีวิตเยอะๆคนกองนี้นะคะ เพราะว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ขอแค่คุณไว้วางใจนะคะ ไว้วางใจในตัวเองและ เหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ช่วยเหลือคนเยอะมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้ให้อะเป็นคนใจบุญนะคะ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กผู้ยากไร้คนแก่หรือ สัตว์อะไรอย่างเงี้ย คุณพร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยตลอดนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเต็มไปด้วยความรัก เอาง่ายๆนะคะ จิตค่อนข้างเป็นจิตที่กว้างใหญ่นะ มีแต่ให้แล้วก็พร้อมที่จะเสียสละช่วยเหลืออยู่เสมอนะคะ คือไม่ชอบให้คนแบบเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเห็นคนเป็นทุกข์ไม่ได้ คุณจะแบบ เอ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า เพื่อนคุณเหมือนกัน ครอบครัวคุณอย่างเงี้ย คุณจะแบบเป็นที่ปรึกษาได้ดีมากๆ นั่นคือกุศลของคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน และ กุศลที่คุณจะได้รับคือความอุดมสมบูรณ์ค่ะ คุณจะได้ใช้ชีวิตนะคะ หรือมีชีวิตที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เนี่ยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนกองนี้อาจจะเป็นคนที่มีเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ หลากหลายท่านหลากหลายองค์นะคะ เป็นคนที่แบบว่า มีความเกี่ยวเนื่องกับ DY มาตั้งแต่เด็กนะคะตกทุกข์ได้ยากนะคะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ทำอะไรก็ขึ้นน่ะจับอะไรก็แบบว่าเอ้ยมันสร้างอะไรให้กับคุณได้เยอะมากๆนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยนะคะมักจะปังเสมอแล้วไอเดียคุณก็เลิศมากนะคะฉะนั้นเนี่ยมีไอเดียอะไรให้ทำออกมาเพราะว่า มันเป็นอะไรที่โดดเด่นและ outstanding และสามารถที่จะ inspire หรือว่าช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะด้วยเช่นกันอันนี้ก็อยากฝากไว้สำหรับเพื่อนๆกองที่2นะคะเดี๋ยว มาต่อกันเนาะในคลิปถัดไปถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะคนที่เลือกภาพนี้เนาะ หลายคนที่เลือกภาพนี้เนี่ยดูเหมือนจะ โฟกัสที่การงานการเงินเป็นหลักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเหมือนคุณเนี่ยเน้นทำงานเยอะมากในแต่ละวันนะคะทำงานแล้วก็เก็บเงินนะโฟกัสการงานการเงินเป็นหลักนะคะ พลังงานค่อนไปทาง masculine ก็คือพลังงานผู้ชายเน้นโฟกัสที่ goal นะคะเน้นโฟกัสที่ผลลัพธ์ คือแบบเพื่อที่จะ achieve goal ล้วนๆนะคะในแต่ละวันเนี่ยเอ้ยฉันมีเป้าหมายนี่นะฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องไปถึงให้ได้นะคะ แล้วก็เหมือนใช้ชีวิตค่อนข้างตึงเกินไปนะคะ ชีวิตอยู่แค่แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราไม่ได้ครบองค์รวมนะคะองค์รวมของชีวิตมีอะไรนะคะมีร่างกายมีจิตใจมีจิตวิญญาณนะคะเหมือนเราคอนเน็กแค่ร่างกายกับความคิดน่ะแต่ละวันเราทำงานแล้วก็ใช้สมองอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเหมือนไม่ค่อยได้ยินนะไม่ค่อยได้ยินหรือไม่ค่อยได้เชื่อมกับจิตใจและจิตวิญญาณของตัวเองนะไม่ค่อยได้ฟังว่า จิตใจเนี่ยความรู้สึกเราเป็นยังไงแล้วจิตวิญญาณเราต้องการอะไรนะคะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ไม่สมดุลตรงนี้และเมื่อที่จะ ดึงดูดหรือ manifest อะไรมันค่อนข้างยากเพราะว่าเราขาดพลังงาน feminine ไปอีกด้านหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนพลังงานเพศชายค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย เราควรที่จะหาเวลาที่จะมา connect กับตัวเองบ้างนะคะแล้วก็ เชื่อมต่อกับตัวตนในวัยเด็กอีกครั้งนะคะทำให้ชีวิตมันดูมีสีสันมากขึ้นนะคะ ใช้ชีวิตที่แบบว่าสร้างประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นหรือทำให้เรารู้สึกเอ้ยมันน่าจดจำให้กับเราบ้างอาจจะดีมากๆนะคะคนที่เลือกกล่องนี้เนาะก็อยากจะฝากไว้นะคะทีนี้มาดูพลังงานอีกนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะว่า <laughs> การเงินขึ้นจริงๆนะคะ เนี่ยมันคล้ายๆกับที่เล่าไปก็คือ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ อยากให้คุณเนี่ยกลับมาให้เวลากับตัวเองให้เวลาในที่นี้คืออะไรดูแลตัวเองบ้างนะคะคือมอบความสุขให้กับตัวเองบ้างอันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันเติมเต็มอันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันได้ recharge ให้คุณทำสิ่งนั้นเยอะๆในช่วงนี้เพราะว่าพลังงานคุณต้องการสิ่งนั้น ที่ผ่านมาค่อนข้างทำงานหนักนะคะเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินนะคะแล้วก็เหมือนทำงานแบบ หามรุ่งหามค่ำนะคะจนเดือนนี้แล้วนะคะ งานก็ยังอยู่กับคุณอยู่นะคะแล้วมันก็กิน part อื่นๆของชีวิตไปด้วยนะคะแล้วทีเนี้ย ไพ่กำลังจะบอกว่าให้เราเนี่ยลองปรับ routine หรือเพิ่มอะไรที่มันแบบสร้างสีสันให้กับชีวิตหรือทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวารู้สึกแบบ alive อีกครั้งเนาะรู้สึกแบบว่าเอ้ยชีวิตมันดูมีอะไรมากกว่าการทำงานตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินนะอะไรอย่างเงี้ยลองออกเดินทางไหมนะคะลองออกไปท่องเที่ยวดีไหมนะคะไปที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยไปเพื่อที่จะสัมผัสหรือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่แบบ ที่เราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยากให้คุณมุ่งไปสู่ความไม่แน่นอนเยอะๆคืออะไรนะคะยิ่งคุณ challenge ตัวเองหรือทำอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันไม่แน่นอนอ่ะคุณจะได้อะไรกลับมาเยอะมากนะคะอย่าโฟกัสอะไรที่แบบ รู้สึกว่ามันอยู่แค่เนี้ยแค่ในกรอบอะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นที่ safe zone ใช่ไหมถ้ายิ่งคุณอยู่ safe zone เท่าไหร่อ่ะชีวิตเหมือนมันไม่ได้เติมเต็มนะคะคุณต้องทำอะไรที่มันแบบว่า เราทำได้หรือมันไม่ได้ยากเกินความสามารถเราแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปอะไรเงี้ยพยายามอยู่ในโซนนั้นเยอะๆแล้วคุณจะได้อะไรกลับมาเยอะมากมากกว่าสิ่งที่คุณต้องการด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าผลบุญหรือกุศลในชาตินี้ที่คุณสร้างเนี่ยมันตอบแทนอะไรคุณบ้างนะคะ เนาะ โอเคคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทกับชีวิตนะทุ่มเทยังไงจริงจังนะคะมีความตั้งใจนะคะอยากให้ชีวิตมันออกมาดีมากๆอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบว่า อยากสร้างชีวิตให้มันมั่นคงกว่านี้ให้มันรู้สึกว่าเอ้ยฉันถึงจุดที่แบบว่า ได้แบบ enjoy หรือดื่มด่ำกับตัวเองอะไรเงี้ยสักทีนะคะเราอาจจะไม่ต้องไปรอจนถึงตอนนั้นก็ได้นะช่วงเวลานี้เราก็อาจที่จะสร้างโมเมนต์ให้กับตัวเองได้เช่นกันมองว่ากุศลที่คุณจะได้รับคือการช่วยเหลือนะคะการเกื้อหนุนทั้งคนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเข้ามาช่วยคุณนะคะ คือคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะคุณจะได้รับการ support เยอะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าคุณเนี่ย ต้องการที่จะ มีการเติบโตนะคะภายในหรือการยกระดับทางจิตวิญญาณมากขึ้นเนี่ยให้คุณลองศึกษาอะไรเกี่ยวกับด้านนี้ดูนะคะอาจจะไม่เชิงศาสนาแต่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับสัจธรรมหรือคำสอนอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคุณศึกษาด้านนี้คุณจะสามารถเป็น expert คุณสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นได้เลยแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้อีกด้วยนะคะ คุณได้รับแล้วคนอื่นก็ยังได้รับอีกด้วยนะในการที่คุณจะแบบศึกษาอะไรที่แบบเกี่ยวกับ เส้นทางการเจริญในธรรมหรือเส้นทางการแบบว่าหลุดพ้นในวัฏสงสารอะไรเงี้ยคุณจะ ไปได้ดีมากๆในทางนี้นะคะคุณจะได้ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นคนที่แบบว่าเจอคนดีๆพลังงานดีๆเหมือนกับคุณเนี่ย ได้ง่ายและบ่อยนะคะอันนี้คือกุศลที่คอยคุ้มครองคุณเนาะทีนี้มาดูกันอีกว่าเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ คุณนะคะคุณเป็นได้มากกว่าที่คุณเป็นอยู่นะคุณทำได้มากกว่าที่คุณเคยทำอยู่และไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นั่นคือประโยคที่อยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะคุณเปรียบเสมือนสิงโตตัวเนี้ยนะคะ ที่แบบว่า เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและ passion นะคะชีวิตคุณไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการ ได้รับการยอมรับการมีชื่อเสียงการมีเงินทองหรือการเป็นนับหน้าถือตาแค่นั้นนะคุณขับเคลื่อนด้วยแรงบันดาลใจความรัก และ passion นะคะยิ่งคุณขับเคลื่อนด้วยสิ่งนี้มากเท่าไหร่นะคะคุณจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเร็วขึ้นและค้นพบว่าความหมายของการมีชีวิตอยู่ของคุณคืออะไรอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่3ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ